ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ พบกับผมครับที ในช่องอารักขาทุเรียนนะครับ วันนี้ครับก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับ ก็ ตั้งแต่แตกยอดอ่อนมา ก็ได้ 1 เดือนหรือ 45 วันครับ ตอนนี้เขาก็ใบก็แก่เต็มที่แล้วครับ ครับ วันนี้มาพบกับยามเย็นครับแสง จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ครับผม ครับ แก่ใบเขาจะมีความ ครับเขียวเข้มดีครับผม ก็ จะมีการยอดใหม่เติมมาแล้วครับ ก็อายุ 7 เดือนแล้วครับผม นี่ครับ ยอดใหม่ได้เติมมาแล้วครับผม ครับ ครับก็ทำการ ดูแลใบครับ ก็ได้ใช้ในส่วน ของ ธาตุอาหารเสริมไปครับผม เพิ่มความ สมบูรณ์แข็งแรงให้กับใบครับ ในช่วงหน้าแล้งครับ ถ้าเขาได้รับ ธาตุอาหารครบครับ 16 ธาตุครับ หรือธาตุอาหารเสริมครับ ผมก็จะใช้ฉีดทางใบครับผม ในช่วงที่เป็นใบอ่อนครับ ฉีดไป2รอบครับผม ก็มีการใบเขียวเข้มดีครับ อาการใบเหลืองหรือ ใบไหม้ก็ไม่มีครับ มีก็มีน้อยครับผม ครับ ก็มาถ่ายให้ เพื่อนๆพี่ๆดูครับว่า ช่วงหน้าแล้งนี้อาหารเสริมทางใบก็ มีส่วนจำเป็นครับ ที่จะ ช่วยเขาให้ใบให้ เขียวเข้มครับ ทนต่อ สภาพอากาศที่ร้อนจัดครับ ในช่วงกลางวันครับ ถ้าใบเขาเขียว เข้มดี มีใบหนาเขียวเข้มดีเขาก็จะ ทนต่อสภาพอากาศร้อน หรืออากาศแปรปรวนได้ครับ ครับ ก็มีหลักๆครับ ตัวช่วยหลักๆอาหารเสริมครับก็มี เพิ่มความเขียวก็มีแมกนีเซียมครับผม มีแมกนีเซียมมี สังกะสี เหล็ก และทองแดงครับที่ ช่วยเพิ่มความเขียวให้กับใบทุเรียนครับผม ครับ นี่ยอดใหม่เขาก็เติมมาแล้วครับ ครับ เราก็เน้นที่ แมกนีเซียมครับสังกะสี เหล็กทองแดงครับ ที่จะเพิ่มความ เขียวเข้มให้กับ ใบทุเรียนครับผม ถ้าเขาได้มีความเขียวเข้มดี เขาก็จะทนต่อสภาพอากาศร้อน แดดจัดๆได้ครับ จะไม่มีอาการ ใบเหลืองหรือใบไหม้ให้เห็นครับ มีก็มีน้อยครับ ครับ ผมก็จะใช้ครับ อยู่ที่เป็นอาหารเสริมธาตุรวมครับ จะเน้น ที่มีตัวแมกนีเซียม เปอร์เซ็นต์เยอะหน่อยครับ ใน อาหารเสริมธาตุรวมครับ ครับ จะพ่น ต่อรอบ หนึ่งรอบใบหนึ่งก็ จะพ่น2หนครับ ในช่วงใบอ่อนครับผม ครับ ก็อยู่ที่การ ให้น้ำด้วยครับ ในหน้าร้อนครับ การให้น้ำก็สำคัญครับ ต้องให้สม่ำเสมอครับ ให้ดินมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับผม ครับ ครับผม พาเพื่อนๆพี่มาชมครับว่า ทุเรียนถ้าเราทำใบดี ใบมีความเขียวเข้ม ในหน้าแล้งเขาก็ จะทนต่ออากาศ ที่ร้อนจัดได้ครับ ครับ ครับ เทคนิคดีๆครับเล็กๆน้อยๆครับเอามาฝาก ต้นนี้เขาครับ ก็มีอาการปุ๋ยเกินไปครับ สภาพต้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ ยอดเขาก็เริ่มมาใหม่แล้วครับ ครับ เล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆครับ ครับขอให้ดูแลใบ ให้มีความ เขียวเข้มดีรดน้ำสม่ำเสมอ ก็จะไม่มีอาการ ใบเหลืองหรือใบไหม้ ในหน้าแล้งได้ครับผม ครับมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ ฝากให้ เพื่อนๆพี่ๆครับ สิ่งเล็กน้อยครับ ที่มาฝากเพื่อนๆครับผม ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ